มันมีแอร์แบ็กเขาถอดไฟแอร์แบ็กน่าจะโชว์ อันเนี้ยถึงไฟโชว์มันก็ไม่ระเบิด เพราะมันมีลูกนี้ลูกเดียว พอเราถอดพวงมาลัยแอร์แบ็กเอาออกแล้ว
อ๋อครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปใส่มันแต่ถ้าขวางหูขวางตาก็ถอดออกมาแล้วสกอตเทปบังซะ
ครับ
อันนี้คอ T12
อ๋ออันนี้ไม่ใช่แอร์แบ็ก
ใช่ นี่คอ T12 ธรรมดา
อืม
ต้องเอาคอแอร์แบ็กมาใส่
อ๋อครับ
นี่ T12 ธรรมดามีจานข้างล่าง นี่คอ T12 แอร์แบ็กนะครับ หน้าตาเป็นงี้ มันจะมีขาเตะอยู่ อ่ะ มาดูข้างนี้
ผ้าเช็ดรถเกรด A สำหรับรถคุณ สนใจสั่งซื้อลิงก์ด้านบนและใต้คลิป ราคาผืนละ 7 บาทเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้เราอยู่กับ Toyota นะครับ AE 100 AE 100 หรือตองหนึ่งพี่
หนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อ
112ไฮทอครับ
AE 112 ตัว high torque นะครับ ตัวไอเนี้ย เอาติดตัวแรกอะที่ผมถ่ายคลิป ที่ผมเปลี่ยนไฟหน้าไปนะ วันนี้จะมาเปลี่ยนพวงมาลัยเดี๋ยวผมพามาดู นี่พี่เขามาจากกรุงเทพเลยนะ ตั้งใจมาเหรอเปล่าพี่มาธุระเขาเลยแวะ <laughs> โอเค แต่ดังนะครับ ลองแต่ก่อนนะ จะได้คุยกันสะดวกสะดวกนะ เวลาเราทำแล้วอะ แล้วกลับกรุงเทพเลยเหรอครับพี่
อะไรนะครับ
กลับกรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ครับอ๋อยังก็เดี๋ยวก็แวะพอดีหลานก็แวะที่ว่าจะแวะไอ้สวนนงนู้นนงนู้นเลยแหละ
อ๋อ อ้าว ก็วิ่งมาจากพัทยาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่วิ่งมาเอาไปเลยมันไอ้นี่ไปแล้ว
มันอยู่พัทยาพี่สวนนงนุชอ่ะพี่ต้องขับกลับไปอีก
อ๋อเหรอ อ๋อ อะไรก็ดูว่าแวะด้วย
ผมถ้ามาแถวนี้พี่ต้องมาแวะบาง
ผมเมื่อกี้มันพาผมวนนู่นหรอกไปฝั่งนู้นอ่ะเออ
พี่ต้องมาบางแสนแล้วแหละ
อ๋อได้เดี๋ยวก็แวะ ก็ไม่ได้ว่า
อันเนี้ย
อ่ะครับพี่
มันมีแอร์แบ็กเขาถอดไฟแอร์แบ็กน่าจะโชว์
อ่ะครับ
พี่มีสายหลอกแอร์แบ็กมาป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องซื้อ เพราะว่าที่รถใหม่ๆอ่ะที่ผมใส่อ่ะ
อ๋อ ครับพี่
เพราะว่ามันจะมีแอร์แบ็กลูกนี้ด้วย
ครับอ๋อ
อันเนี้ยถึงไฟโชว์
อ่ะครับ
มันก็ไม่ระเบิด เพราะมันมีลูกนี้ลูกเดียว พอเราถอดพวงมาลัยแอร์แบ็กเอาออกแล้ว
อ๋อครับ อ๋อครับพี่
เราไม่จำเป็นจะต้องไปใส่มันแต่ถ้าขวางหูขวางตาก็ถอดออกมาแล้วสกอตเทปบังซะ
ครับ
ง่ายๆ
อ๋อไม่เป็นไร
หรือว่าถ้าอยากให้มันดับก็
แค่เรารู้ก็พอแล้ว
ได้ แต่ถ้าอยากให้ดับก็ต้องใส่สายหลอก
แต่มันไม่ได้มีอันตรายอะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
คือมันไม่มันคือถ้ารถพี่ชนอ่ะ
อ่าอ่า
ถ้าพวงมาลัยเดิมอ่ะถ้าไฟไม่โชว์
อ่า
ถ้าไฟบนสถานะถ้าไม่โชว์แสดงว่ามันปกติ
อ่าครับ
ถ้าชนอย่างเงี้ยมันจะระเบิดแต่
ไม่ทำงานอ่า
ไม่ถ้าชนอย่างเงี้ยมันจะระเบิด ถ้ายังพวงมาลัยยังอยู่นะ
อ่า อ่าครับ
แต่ถ้าเอาออกไปแล้วอ่ะ
อ่า
พอไฟมันโชว์แล้วอ่ะยังไงมันก็
อ๋อไม่มีอยู่แล้ว
ไม่ทำงานใช่ มันไม่มีอยู่แล้ว
อ่าไม่มีอยู่แล้ว
ถึงพี่จะใส่สายหลอกเข้าไปมันก็ไม่มีแอร์แบ็กให้ระเบิด
ก็ไม่มี
เพราะแอร์แบ็กมันอยู่บนพวงมาลัยเก่า
อ่าใช่ไอ้ก็เนี่ยไอ้ลูกเมื่อกี้ที่ถอดออกมานะ
ใช่ ใช่ นี่โอ้แต่แอร์แบ็กลูกโคตรใหญ่เลย
นั่นแหละ
แอร์แบ็กโบราณ แต่ผมเอาตรงๆนะพี่ ตอนนี้ถึงชนแม่งก็ไม่กลางก็เชื่อผมไหม
อ๋อไม่เพราะว่ามันนานแล้ว
เซนเซอร์มันไม่รู้ทำงานอยู่ไหมนี่พวงมาลัยเป็นงี้
อ่า จริงๆมันต้องเช็คใช่ไหมครับเออเราต้องไปตรวจ
ใช่ มันก็ไม่แน่ใจพี่ มันก็ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดไหมไง
อ่า
ใคร
อ๋อยาดีกว่ามัน <laughs> ไม่อยากให้มันระเบิดอยู่แล้ว
<laughs> อ่ะโอเค ถอดพวงมาลัยแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาไปไอ
เออ เพราะมันระเบิดจะแสดงอุบัติเหตุไง
อะไรวะ
<laughs> มันระเบิดอยู่
ใช่ เขาบอกว่าห้าม test ไง
อ่าอ่าอ่า
ห้าม test แอร์แบ็ก
อ่า
ถ้าไม่ชนมันก็ไม่ระเบิดหรอก
อ่าใช่
เอาน็อตพวงมาลัยออกครับ เอากากบาทมาไข เดี๋ยวไปเอากากบาทก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์เพิ่มเติมกัน อ่ะ นี่นะครับ ไขนะน่าจะเบอร์19อยู่แถวไหนเนี่ยพี่กรุงเทพอ่ะ
อยู่สายสามครับ
อ๋อสายสามพุทธมณฑล
แต่พักใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อน
ตอนเขาบอกเขาเล่นสี
พ่อผมทำงานอยู่เคเดอร์
เคเดอร์โรงงานตุ๊กตา
ไอที่ไฟไหม้บ่อยๆอ่ะ
เอาที่ไปไหมอ่ะ แล้วเป็นไรป่ะครับ
ไม่เป็นไรครับรอด
อ๋อ
ออกก่อนมันไหม้
โหตอนนั้นตายเยอะมาก
ใช่ออกก่อนมันไหม้หนักๆเลย
ตอนนั้นกี่
โอ้ยผมยังเด็กๆน้อยๆอยู่เลย
ปี 37หรืออะไรเนี่ยแหละปี3กว่าเนี่ยแหละ
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวจะลองทุบดูนะพวงมาลัยเก่าไม่รู้มันจะออกไหมเดี๋ยวผมลองทุบดู อ่ะ หลุด ทุบ3ทีเองหลุดแล้ว โอเคคอรหัสที่12จริงๆ ผมให้ดูเดี๋ยวผมแกะคอมาให้ดูคอรหัสที่12จริงแต่พอมันเปลี่ยนเป็น
แสดงว่าเดิมๆอ่ะ
Vios ตัวใหม่มันก็จะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนตอน Vios Gen 2 คอพื้นคอล่างมันจะเปลี่ยนแบบพี่เคยถามผมไหมเคยไลน์มาถามผมหรือเปล่าว่าราคาค่าเปลี่ยนคอเท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะเคยถามมาผมไหม
อ๋อครับ อ๋อ
ใช่
ไม่เคยผมดูแต่คลิป
อ๋อ โอเค ผมนึกว่าเคยถามเพราะว่ามันเคยมีเจ้าหนึ่งถาม
อ๋อครับ
พี่
ลายขวานี่ก็มี
คอใส่ไม่ได้
อ๋อคอใส่ไม่ได้แล้วของ
คอต้อง มี
อ๋อได้ครับ
คอต้องเป็นแอร์แบ็กเดี๋ยวผมไปหยิบคอแอร์แบ็กให้ดูอันนี้คอที่
อ๋อ อ๋ออันนี้ไม่ใช่แอร์แบ็ก
12ใช่นี่คอที่12ธรรมดา
อืม
ต้องเอาคอแอร์แบ็กมาใส่
อ๋อครับ
นี่ T12 ธรรมดามีจานข้างล่างเดี๋ยวผมเอาคอผมก่อนอันนี้คอ
ได้ครับได้ครับ
T12 แอร์แบ็กนะเดี๋ยวแกะดูไส้กัน นี่คอ T12 แอร์แบ็กนะครับหน้าตาเป็นงี้ เห็นไหม ว่าใช่แหละไม่ต้องสืบเลยเนี่ยมันจะมีขาเตะอยู่อ่ะมาดูครั้งนี้ ฮึบ นี่ นะ เมื่อกี้พี่ว่ามันเอียงไหนนะ เอียงขวาใช่ไหม
เอียงตรงนี้นิดหน้าขวาเอียงขวานิดนึง
เอียง พี่ก็บอกเอียงขวานิดนึงเดี๋ยวเราจะดึงกลับซ้าย
เอียงขวานิด
แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวผมต้องเอาสายนี้ออกมาจากคอพวงมาลัยก่อน นะสายนี้ไม่สายแต่แป๊บนึง
อ๋อนี่ใจไม่ได้
ใช่
ไม่เห็นลงในคลิป ผมดูคลิปบ่อย ต้องรอให้ลูกค้าดูก่อน
ลองพี่
เดี๋ยวลูกค้าโมเม
ผมพูดตรงๆผมเจอแล้ว
ไอ้บอก
ตอนมา
ที่ให้ลูกค้าเห็นก่อน
แต่ดังเช็คไปเช็คมาแม่งไปแกะมาดูฟิวแต่ยังขาดเลยมันจะดังได้ยังไง
อ๋อแสดงไม่ใช่นะที่ให้ดูก่อน
เดี๋ยวถ้าผมเอียงอย่างเงี้ยแล้วมันยังไม่ตรงอีกพี่ต้องไปตั้งศูนย์แล้วนะ
ได้ได้ได้
เพราะว่าตอนแรกพวงมาลัยมันตรงแล้วล่ะ อ่ะ
นี่ลวดแม่งโคตรสวย
นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะใส่อันนี้ ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะ รูลึกอันนี้ นะแล้วเราก็ใส่คอพับเข้าไปก่อน จริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องประกอบคอจากบนลงล่างนะ แต่ผมขี้เกียจ <laughs> ผมจังหวะพอดีเลยค่อยๆไปทีละชิ้นทีละชิ้นคือถ้าเราประกอบคอจากบนลงมามันก็จะเห็นพวงมาลัยตรงนะเวลาเราเจอพวกคอพับคอถอดอะไรเงี้ย ถึงไหมวะ โอเคตัวนี้เข้าแล้ว ฮึบ ว่าเสียงแปลกๆเว้ย นกแก้วเสียงแปลกๆ นี่
โหร้านพี่นี่เปิดทุกวันเลยเนี่ย7 วัน
หยุดวันจันทร์ครับ
อ๋ออยู่วันจันทร์
หยุดวันจันทร์
นะ
คือเสาร์อาทิตย์อ่ะ
มีงานอยู่แล้ว
ใช่เสาร์อาทิตย์อ่ะลูกค้าหยุดไง
ใช่ใช่นี่ถูกต้อง
วันจันทร์ลูกค้าทำงานไง
พี่คิดถูกแล้วใช่
แล้ว
เสาร์อาทิตย์เราเปิดไปเถอะยังไงลูกค้าอะไรก็ผมถึงได้โทรก่อนไง
ร้านพักพวกอ่ะร้านพักพวกหยุดวันจันทร์กันหมดอ่ะ
ว่าเสาร์ถึงได้โทรถาม ครับใช่
เฮ้ยได้พี่
ไม่ได้
ได้
ได้ป่ะพี่
อยู่แต่ว่าต้องโม
อ๋อ ได้กับมุกไป
ต้องตัดอันนี้หน่อย
ครับ
ต้องโมหน่อย ได้อยู่เดี๋ยวตัดสายนี้ออก
ครับ
เนี่ยครับ
มี
ไอ
ไหนก็มือเยอะเดี๋ยวผมหยิบให้เอาอะไรกันไกลหรืออะไร
อ๋อ คัตเตอร์ก็ได้พี่เอาแต่คัตเตอร์กับคีมตัดสองอย่างไอเนี่ยครับเนี่ยเป็นไงใช้ลูกค้าด้วย
คุยกันเนี่ย
<laughs> ฮะ
อ๋อคุยกัน
เนี่ย ไอตรงนี้มันจะเป็นปลั๊กเสียบ ใช่ไหมไอปลั๊กอันนี้มันเสียบไม่ได้เพราะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันจะงอไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาตัดสายแล้วเราสายคล้องแล้วสกอตเทปพันไว้นะ ผมเคยนะ
ครับ
ลองแต่จนเขาด่าแม่ กดเหี้ยนักนะ
ธรรมดาเออแต่ประจำ
มีนะ เคยนะเคยแบบอุ้ยผมลองจนแบบมันต้องลองอ่ะผมไม่ทำมาดิ ไอ้พวกนั้นผมไม่ทำมาดิไอ้พวก remap อะไรอ่ะ
รีแบบกล่องอ่ะ
ผมไม่ได้ทำมาดิ
งั้นพี่ก็น่าจะทำได้นะพี่เรียนกับ
มันต้องไปเรียนอ่ะพี่ผมว่าตอนแรกอ่ะผมจะไปเรียนค่าเรียนเท่าไหร่วะ200,000 กว่าบาทมั้ง
เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับรถอ่ะ
จะไปเรียน map อย่างเดียวเนี่ยเขามี
เกี่ยวกับรถอะน่าทำพี่
มาเปิดสอนอยู่ แต่เมื่อก่อนนะมัน map คันละ 3-4 หมื่น
ครับ
ตอนนี้แม่ง 3,990 ดีแล้วกูไม่ไปเรียนนะนึกในใจ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะนี่นะแต่แบบใส่แบบแต่แบบไทเทนนั่นเนี่ย เห็นไหม พับแล้วยกขึ้นได้ สูงนิดนึง แล้วก็ใส่คอบางปอกใหญ่ นะครับเพราะว่าเขาซื้อมาพี่เขาซื้อมาไม่ตรงรุ่นนะเขาซื้อ T12 มามันต้องเป็น T12 Airbag ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะครับเรียบร้อยครับคันนี้
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ